สวัสดีครับมากับช่อง put เก่งมั้ยละอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกแล้วนะครับ รีวิว Big Block Body นะคะ มาดูกันนะครับว่ากล่องนี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปทีละอย่างนะครับ ทุกคน นี่นะทุกคนนะ ตรงนี้นะมาเริ่มที่ตรงนี้เลย เห็นกระดูกตรงนี้นะครับว่าคืออะไร นี่นะ มันก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน มาที่ด้านของเล่นนะคะว่ามันมีของเล่นอะไรบ้างก็คือตรงนี้นะครับ ด้านในเป็นของเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวต่อจิ๊กซอว์นะครับ จะเป็นบล็อกใหญ่ ๆ เลยนะครับเรื่องบล็อกตัวต่อนะครับมาถามว่ามันมีให้ต่อแค่หน้านี้หน้าเดียวหรอไม่ใช่นะครับ มันมีหน้านี้อีกนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะว่าผมจะใช้เวลาต่อนานเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนี่ทุกคนดู นี่คือปอดนะทุกคนปอด แล้วก็มันจะมีแบบนี้ทุกหน้าเลยนะครับ มันจะมีประมาณ 6 หน้าทุกคน เดี๋ยวผมจะ แบบโชว์แต่ละหน้าดูนะครับ ว่าผมต่อเป็นยังไงดู ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ มาดูกันที่ของเล่นนะครับ ว่าจะมีแต่ตัวต่อจิ๊กซอว์นี้หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีแบบ เป็นจิ๊กซอว์อันเล็กด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะเป็นหมอนะครับ นี่กล่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ Big Block Body Atlas นะครับ ทุกคนก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ